สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่ ดอนสวนนะครับ อยู่ สำนักสงฆ์ดอนสวนหรือสำนักสงฆ์ พุทธ อานามนะครับ อยู่บ้านสว่างนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกับป้าต่อยก็จะมาขอโชคลาภกับปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับ เพราะว่านะครับป้าต่อยหนุ่มอาร์มน้องน้ำเคยมาเลขเข้าแต่ ผมบ่ได้มานำเลขเข้าตอนนั้น ก็ได้มาตามต่อวันนี้ผมมากับป้าต่อยนะครับ เพื่อจะมาขอโชคลาภกับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับ เป็นงวดของวันที่ 16 มีนาคม พศ 2568 นะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวไปพ้อป้าต่อยแล้วก็ เข้าไปด้านบน นะครับ บนศาล เข้าไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไปสักการะกราบไหว้บูชาขอโชคลาภนำเจ้าพ่อเจ้าแม่เพิ่นนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อากาศร้อนเช่นเคยนะครับ แต่มี ก็ยังดีนะครับ มีต้นไม้นะครับ อยู่ใน ดอนสวนนะครับ ยังมีต้นไม้นะครับป้าต่อยอยู่ด้านโน้นนะครับ ยังมีต้นไม้ให้ร่มเงาอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ศาลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นตะเคียน ต้นนี้ผมยังจำได้นะครับ ที่เคยมา ที่เลขเคยเข้าแล้วก็ FC หลายท่าน นะครับ ที่เคย ซื้อชุดมาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เห็นขาวๆขึ้น มันตัวเลขบ่ครับท่านผู้ชมนี่ คล้ายๆเป็น 09 หรือ 07 บ่ หรือยัง ผมก็มองไม่ค่อยชัด FC เห็นเป็นตัวไหนก็ ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ป้าต่อยนะครับ ครับครับสวัสดี FC ทางช่องป้าต่อยด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี FC ทางช่องมาวินนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
บ่ได้มาโดนแล้วเด้เนาะ
โอ้หลายเดือนเอาเยอะต่อยตอนนั้น
แต่ว่ามาอยู่
ได้มากกับนุ่มอามบ่
มาหนุ่มอามกับน้องน้ำ
เลขเข่าบ่
ก็จำบ่ได้เนาะ
เออแต่ว่าได้ยินว่า
แต่ว่าได้
ได้ยินน้องน้ำว่าเลขเข่าอยู่เด้
แม่นที่น้องน้ำกับหนุ่มอามมาก็เลขกับเขาอยู่
ตอนนั้น อาจจะเป็นปีที่แล้วเนาะ หรือว่า ปีนี้บ่
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจเนาะ
<laughs> แม่นค่ะแต่ว่าก็คือ
ป้าต้อยก็จำบ่ได้
เอาแน่ๆล่ะค่ะก็บ่ได้มา
แต่ว่าเลขเข่าได้ยินน้องน้ำกับนุ่มอามบอกว่าเลขเข่าอยู่
แม่น มาพักล่าสุดก็มากับน้องน้ำพอดี ค่ะมาที่ครั้งล่าสุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็จำบ่ค่อยได้
ไปเดี๋ยวเอาเนาะเอาตามนั้นละแต่ว่า
แม่น
ขึ้นไปข้างบนไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้
ค่ะ แต่ว่าก็มาขอต่อเนาะค่ะเนาะขอต่อกับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่ด้านบนก่อน
ศาลปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีมาฮอดเพิ่นเปิดประตูต้อนรับเนาะค่ะท่านผู้ชมประตูอ้าไว้เลยเปิดอ้าไว้เลยไปเนาะค่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน
ครับ เดี๋ยวไปดูพ.ศ.สร้างแล้วขึ้นไปด้านบนนะครับ
นั่น ลืมตอนนี้คันมาวินบ่ว่า
พ. ศ. สร้าง 20 กค 255 พ.ศ. 2555 นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ20 กค 2555แต่ว่าก็ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเนาะ
ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปค่ะ อุ๊ย
ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี
ส่องไปแล้วตอนนี้คือเห็นเป็นตัวเลขเลยนั่นอยู่เทิงเพดานนั่น
ยัง นิสัย เห็น
932 932หรือ832
แม่นบ่ เป็น9เป็น8ก็ได้นะเยอะต่อยนั่น
แม่นค่ะนี่
นะครับท่านผู้ชม อยู่ตรงเพดาน มองจากด้านล่างขึ้นไป เห็นไหมครับท่านผู้ชม
932 หรือว่า832ก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
นะครับ932 832คือยังเยอะต่อยละวานะครับแม่นอีหลี
นี่ บ่แน่เด้ก่อนสิขึ้นไปก็เปิดประตูเพิ่นเปิดประตูไว้ก็มาเห็นเลขไหม เห็นเลขอยู่ตรงเพดาน
นะครับแปลกมากครับท่านผู้ชม
ไปค่ะ
ไปนะครับขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ
ไปมาวิ่นขึ้นไปก่อนขายาวๆ
ถอดรองเท้าก่อนนะ นี่ก็จะมีเข่าพนมัต ถวายนะครับเป็นเข่าปีเข่าเดือนหรือจังใดผมก็บ่แน่ใจนะครับ
ของมาวิน
ก็มีชุดนะครับ
เอา ชุดนี้มาใหม่ๆอยู่เด้นี่
แมนจะได้มีผู้ได้โชคได้ลาภเพิ่นมาถวาย
เพราะว่าตอนมาตอนที่แล้วนั่นบ่มีชุด
บ่มีเลยแม่นบ่
แม่นบ่มี
เพิ่น
เอานี่ผ้าสโลงผ้าขาวม้า ก็ใหม่ๆอยู่
นะครับ
มาตอนนั้นบ่ทันมีเนาะค่ะ
แสดงว่ามีผู้ได้โชคได้ลาภนำหลายเจ๊ต่อย
เออ โอ้ นี่เนาะค่ะชุดไทยก็ใหม่ๆอยู่ที่เพิ่นนั่น เอามาแขวนนี่ป้าต้อยมากับ มาวินโอ้มากับหนุ่มอาร์มกับหนุ่มน้ำบ่ทันมีเนาะค่ะ นี่ก็คือกันค่ะเป็นผ้าขาวม้าผ้าสโลง
แม่นี่ผ้า
อืม
ถาดนี้มีผ้าสโลงอยู่ด้านล่างและผ้าขาวม้าอยู่ด้านบนนะครับอีกถาดมันก็เป็น ผ้าขาวม้าเหมือนกันนะครับ
แสดงว่าลูกหลานเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นนำมาถวายเนาะค่ะเนาะ
แม่น นี่ครับคือป้ายศาลนะครับ ศาลเจ้าปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับ
อันนี้ก็ดอกไม้ธูปเทียนใหม่ๆอยู่นี่ แดง
ไปจะต่อยห้ามาเตรียมธูปเทียนและของเซ่นไหว้ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับครับสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
FC นะครับท่านผู้ชม
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
อันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ ป้าต่อยกับมาวินก็นะครับมาอยู่ที่ศาล เจ้าปู่ ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับ
ปู่ดวงแก้ว
อยู่ที่ ดงกระนวน
หืม
โอ้บ่แม่น
ดอนสวน
ดอนสวนดงกระนวนน่ะมันเป็นวัดล่าง
ค่ะ แดน
นี่ผม
ดอนสวนดงกระนวนน่ะอยู่ที่วัดล้างอันนี้เป็นดอนสวนค่ะ
ครับกราบขออภัยครับ อันนี้วัดว่าในห้าง
แม่นอันนี้เป็นวัดป่าค่ะ เป็นวัดป่านะคะ
เป็น ที่พักสงฆ์เป็นวัดป่านะครับ
แม่นค่ะ เป็นที่พักสงฆ์เป็น
วันนี้ก็มาด้วยกันสองช่องนะครับเพื่อจะมาขอโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับท่านผู้ชม
แม่น แต่ว่างวดที่แล้วป้าต้อยกับหนุ่มอามกับน้องน้ำมาบ่ทันได้มีชุดไทยอันนี้ก็บ่ทันมี แสดงว่าลูกหลานเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้
เพิ่
เพิ่นก็ได้นำของมาถวาย
นก็นำผ้าสโลงนำผ้าอีโปผ้าแพรไหม
แม่นค่ะ
ชุดไทยมาถวาย อาจสิบ่แม่นผู้เดียวกันเนาะ
แม่นหลายคน
อาจจะเป็นหลายคน นะครับนั่นคือข้อสันนิษฐานนะครับท่านผู้ชม อ้าวงวดนี้ก็ขอให้ ลูกหลานนะครับมาเด้อปู่เด้อมาขอโชคขอลาภนะมื้อนี้คือมาหาแนวทางมาเป็นสะพานบุญ ให้กับ FC ทั้งบ้าน ก็ให้ได้โชคได้ลาภ3โตตรงๆเด้อปู่ เด้อย่าเอ้ย เพิ่นก็จะได้ซื้อของมาถวาย เพิ่นได้มีเงินมีทอง เปิดโชคเปิดดวงชะตาเพิ่นแหน่ปู่เอ้ย
นี่ก็สิมาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีสองอย่างเนาะค่ะ
ครับ
กับปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี
เนี่ยก็สิ
สมคำล่ำลือเป็นดีๆเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี
แต่ว่ามันแดดฮ้อนแห้งครับท่านผู้ชมนี่ตาผมเดี๋ยวเบิ่งแดดจังสิเหลี่ยม ต้องขออภัย FC นะครับ แล้วก็ขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำเพราะว่ามันแสบตานะครับถือแสงแดดแห้งก็เลยใส่แว่นตากันแดดจังหน่อย นี่เลี้ยวออกไปข้างนอกเหลี่ยมนะครับแดดแอมแซมเนี่ยในขณะที่ต้นไม้
ที่นี่แดดก็แห้งคันต้องเบิ่งกล้องอยู่เรื่อยเนาะค่ะบางที่กล้องก็ดรอปอากาศมันร้อน
แม่นครับ เดี๋ยวผมจุดบุหรี่ให้กับปู่ดวงแก้วให้เพิ่นได้สูบนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อสูบบุหรี่สูบยาสูบบุหรี่ก็ได้นำกล้วยนำนมน้ำแดงมาถวายกับปู่
มันเพิ่นต้องมีอันหมองไว้ด้วยนะที่มาเห็น เอาผ้ามาทำก็ได้ปู่เพิ่นก็ได้
ขออนุญาตบักคำเด้อปู่เด้ออนุญาตไฟใหม่อันนี้ให้ปู่เลยสูบอยู่นี่เด้อปู่สาธุ
อธิษฐานขอกับปู่แล้วก็สิจุดเลยนะคะอย่าลืมว่าเที่ยวไปเบิ่งกล่องนำเด้อ
รอดสบายสบายครับเพราะว่าอยู่นี่ก็มีลมโชกครับเขามาบางครั้งบางคราวอยู่ช่องระว่างนี่สิมีลมเข้ามานะครับ แต่ว่ามีหอมอยู่ใครอยู่เยอะต่อย
สาธุเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีเลขธูปที่จุดมาจุดขอนี่ก็ขอให้เลขเข้าสามโตตรงเด้ออีบ่ใหญ่เจ้าที่เจ้าทานก็ได้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญขอเพิ่งบารมีหาแนวทางไปฝาก FC ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่นะกล้วยหอมก็งามงามก็งามมาก
เดี๋ยวสิได้นับเบิ่งกล้วยนำครับมีจักหน่วย
กล้วยบอกว่ามีจักหน่วยเดี๋ยวไปนับบอก
หวีใหญ่หวีงามครับนะครับ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
มาเตรียมสักการะกราบไหว้บอกกล่าวไปนำกันนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
จุดเทียนให้กันนะ
ขออนุญาตเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หัน
แต่ว่ามื้อนี้
ลูกหลาน ลืมจุดเทียน
แต่ละหม้องแต่ละบ่อนเพิ่นก็เตรียมไว้บ่คือกันเนาะ
ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญ ไปฝากไปต้อน FC ที่อยู่ห่างไกลอยู่แดนไกล เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาลูกหลานก็จั่งได้อาสาเป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนของเพิ่นหลายท่านหลายคนที่อยากมาสักการะกราบไหว้ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีที่เพิ่นมาบ่ได้ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็ได้นำสิ่งของมา เซ่นไหว้มาบูชาว่าสิเป็นกล้วยเป็นน้ำแดงเป็นนมก็เอามาถวายพร้อมด้วยธูปเทียนดอกไม้ มื้อนี้อยากมาขอโชคขอลาภโดยการเสี่ยงทายจุดธูป และเขย่าเซียมซี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีโปรดประทานโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2500ของงวดนี้ให้กระชอนไปทั่วโลกเลยเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีเอ้ยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
เสียงรถไถนะครับ มองหันเขามาก สาธุ มาถามมัน รถไถ เพิ่นจะออกไปไถนานะครับเพราะเดี๋ยวนี้มีการรณรงค์ในการบ่เผาตอซังข้าว
บ่อ๋อ
เพราะว่ามันเกิดมลพิษ
ฝุ่น PM
ฝุ่น PM 2.5 แล้วนี่ผมก็เข้ามาผมรถไปจอดทางเกิดไปคุยกับรถไถเพิ่นไปถามนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับศาลปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีเพราะว่าผมบ่ได้มาโดนแล้ว
เดี๋ยวสินับแม่กล้วย
ครับให้ป้าต้อยเพิ่นนับนกกล้วยไปเนาะครับ หลังจากผมคุยกับเพิ่นบอกกับเพิ่นว่างวดที่แล้วนะครับ มีคนนะครับมาขอโชคขอลาภที่เพิ่นได้ นำผ้าไหมนำชุดไทยมาถวายเพิ่นได้นะครับเพิ่น มาจุด เลขธูป หรือเขย่าเซียมซีนะครับเพิ่นได้3โตนะครับเลขแตก3โตตรงๆเลยครับ894คัน894ก็ต้องเป็นงวดที่ผ่านมาของกันได้เยอะต่อย
อืม
พอคุยกับรถไถเพิ่นว่างั้น
อันนี้ก็ใหม่ๆอยู่เดะนี่ที่ผ้าสโลงใส่ไทยนี่
แม่น เพราะว่า เพิ่นเอาของมาถวายอยู่พะนะเห็น
อืม
มีชุดไทยมีผ้าสโลงอยู่พะนะ
นี่ก็พร้อมทั้งบายศรีขันห้าขันแปด ที่เพิ่นมาถวายใหม่ๆอยู่
นะครับ เอานี่ก็คือเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะครับเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟัง เฮาก็ฟังไว้แต่ว่ามื้อนี้วันนี้ที่แน่ๆก็คือผมกับป้าต้อยก็ได้นำของมาเซ่นไหว้แล้วก็นะครับได้มาจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็สิเขย่าเซียมซีขอโชคขอลาภนำปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับ ของงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นี้นะครับ
กล้วย
สาธุ
ป้าต้อยนับได้22หน่วย
ป้าต้อยนับกล้วยได้22ลูกนะครับ
22ลูก
กล้วยที่นำมาถวาย ปู่วันนี้นะครับ
เป็นกล้วยหอม
นะครับ
แต่ว่างามค่ะ
เดี๋ยว ยาสูบเพิ่นก็สูบใกล้สิเบิดแล้ว เอาให้ป้าต้อยเขย่าเซียมซีเลยนะครับ สาธุ
เสียงรถไฟ สาธุเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีมื้อนี้ช่องป้าต้อย Channel กับมาวิน Channel ลูกในบ้านบ้านในสวนปู่ล่ะมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
สาธุ
มาขอเลขเด็ดนำปู่งวดของวันที่ 16 มีนาคม 2568 ขอให้ปู่หยิบเลขเซียมซีนี่ออกมาให้3โตตรงๆให้แตกเปรี้ยงปางดังเปรี้ยงปางคืองวดที่ผ่านมาเด้อปู่เด้อลูกในบ้านบ้านในสวนปู่ล่ะมาขอเพิ่งบุญขอเพิ่งบารมีนำปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อสา
สา
ธุ
ธุ ผมก็ใส่แว่นตาบ่ค่อยถนัดดอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าแสบตา ใส่แว่นตาบ่ค่อยถนัดปานใด แต่ว่ามันแดดแห้งผมก็เลยใส่กันแดด
ออกมาแล้วไม้แรก
ไม้แรกเอ้าไม้แรกนะครับเซียมซีไม้แรกหมายเลข0นะครับ
หมายเลข 0
หมายเลข 0
หมายแรกนะคะหมายเลข0ย่างไปเบิ่งกล่องให้แน่บ่แน่ใจเพราะว่าฮ้อนแห้ง
ห่อนๆเลยครับ
หมายเลข0นะคะหมายแรก
ดีนะ อยู่ในศาลผมนะครับยังมีหอม
หมายที่2
ไม้ที่2นะครับหมายเลข4ครับ
04
04หมายที่3หล่นมาแล้วครับ หมายเลข8ครับ
048
048 048นะครับ
048
ตามนั้นนะครับ
สาธุเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี 048นะคะ เลขเซียมซี
กล้วย ได้22ลูกนะครับป้าต้อยแล้วนับ
ค่ะ กล้วย 22
เดี๋ยวค่อยมาดูเล
เลขธูป
ขธูป นะครับเดี๋ยวนี้ใหม่ไป2ตัวแล้วนะครับเห็นเลข8กับเลข3ส่วนด้านบนเอ้าเฮียต่อย เอาแล้วเอาแล้ว สิบ่ปังซะบ่งวดนี่
เอาอีหยังติดตา
ท่านผู้ชม
ให้เขาอีก เออลูกบอก เอา นั่นออก เอา
ตรงกับเลขเพดาน
เล ขอยู่เพดาน
9
832หรือว่า 932
932 832 932 832เลขธูปมี8และ3
อันนี้ 8และ3
เดี๋ยวต้องไปดู ตัวที่3
เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะถ้ารุ่นตัวสุดท้าย ว่าสิตรงกันบ่คันตรงกัน เฮแท้
เห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนั้นเลยนะครับ832 932แต่ว่าเลขตัวนี้รู้สึกว่า สิเห็นมาโดนแล้วเด้อคือจังไหน
แม่นโดนแล้ว
นี่ก็รอลุ้นตัวที่3นะครับว่าเลขธูปที่อธิษฐานขอกับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี เพิ่นจะให้ ตรงกันกับเลขที่ ฟ้าเพดานหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเบิ่งคือจั่งเพิ่นมาจัดใหม่นำเด้ เนาะ
ใช่
เดี๋ยวถ้ารอลุ้นเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขเซียมซี048
ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ท่านนะครับพระคุณเจ้าเพิ่งจะนะครับ จัดงานปริวาสกรรมคือพระท่านได้มาร่วมงานปริวาสกรรมในการ มาบำเพ็ญศีลมาตัดกรรมอยู่ที่นี่นะครับเห็นว่าจัดงานอยู่ประมาณ9วันหรือ10วันก็ไม่แน่ใจเนาะ
แม่น
แต่ก่อนนะครับ ตรงจุดนี้เป็นป่าช้า
แต่ก่อน เป็นปราสาทเก่าทางด้านน่ะ
ครับเป็นป่าช้านะครับพื้นที่ หลายครับหลายไร่ครับพื้นที่
แม่น
ก็สิเป็นร้อยไร่พุ่นละผมว่า
เว้าถึงว่ามาขอโชคขอลาภแต่ว่าบ่เคยย่างเข้าไปทางหม้องปราสาทจักเที่ยทางพู้นเป็นปราสาทเก่า
เคยมาครั้งแรกเลยผมเคยเข้าไปที่พระคุณเจ้าที่เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับท่านพาเดิน ไปเลาะดูพื้นที่ในบริเวณวัด จะมีเขตป่าช้า เพิ่นว่าเป็นเขตสวรรค์กับเข
นรก
ตนรก ประมาณนั้นนะครับอันนี้เพิ่นเกิดเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับ เข้าไปด้านใน ก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่า กับอัน
ที่แน่ๆคือ ข่อยย่างฮ้อน
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปตัวที่3ด้วยกัน
คือเอียงไปทางนั้น เอาการธูปอันนี้มาในยานมันล่ม
ธูปเอียง
เอียงมากเลย
ไปนะครับ
ยาสูบเป็นกระสูบไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
ยาสูบบุหรี่เป็นสูบไปแล้วเอากล่องมาเบิง พา FC มาเบิงไกลๆเนาะยายต่อย
ค่ะบัดนี้มาเบิ่งเลขธูปกันเลย
เลขธูป ไหม้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะคะ
831นะครับ831ได้เจ๊ต่อย
เฮ้ย เกือบตรงกันเลย
เลขยุฟาเพดาน832หรือ932 ตรงนี้เป็น 831นะครับ
เกือบตรงกันนะคะทางของมาวินเป็นเบิ่งเลขธูปเป็น831นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเพดานนี่นะคะ
ครับก็ขอให้
เลขเพดานนี่สิส่งให้เบิ่ง
เฮงๆปังๆรวยๆนะครับงวดนี้กับการมาขอโชคลาภกับ
เลขอยู่ตรงเพดานนะคะ 832หรือว่า 932
เจ้าปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีของงวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568นะครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นชุดไทยซึ่งได้นำมาถวาย กับศาลปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนี่ เพิ่งเอามาใหม่ๆค่ะท่านผู้ชม ชุดไทยเพิ่งจะเอามาถวายใหม่ๆ นี่นะคะปู่ดวงแก้ว เจ้าแม่ดวงดี ปู่นี่ก็เป็นแกะสลักด้วยไม้เลย แล้วก็มีนางสายพร้อม
สำหรับธูปเทียนที่อยู่บนนี้นะครับหลังจากเสร็จพิธี พวกผมก็จะได้ดับเทียนดับธูปเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยหรือไฟไหม้นะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะคะเนาะ เลขธูปที่มาจุดขอนะคะ เลขธูปที่ได้
นี่ก็จะพาท่านผู้ชมดูตรง ฝ้าเพดานอีกครั้งนะครับตัวเลข
เลขธูปที่ได้นะคะท่านผู้ชม
ที่เห็นที่ส่องตอนที่จะขึ้นประตูมานะครับเห็นเป็น
เลขธูป831
932หรือ 832
831 หรือว่า837นะคะท่านผู้ชม
หรือตรง เลข9นี่จะเป็น มี0ด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม
ยาสูบ นะคะ ขอให้โชคดีลำลำเรื่อยๆเด้อ สำหรับตัวเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
นี่ไม่รู้เป็นก้อนหินอะไรนะครับตรงนี้ นี่ครับคือชุดไทย
นะคะก็ได้มาแก้มาถวายกล้วยที่ภาคใต้นะคะกล้วยที่ภาคใต้22ลูกนะคะ
พี่ต้อยเมื่อกี้ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
ตึ้งอยู่ด้านบนบนหลังคา
ได้ยินเสียงตึงอยู่ข้างบน
นะครับ พอดีผมปรับกล้องอยู่ แต่กล้องป้าต่อยได้ยินชัดเลยเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม
ตกใจ
ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีไปแล้วนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภของงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบลาท่าน แล้วก็ลา FC ทั้งบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel ด้วยนะครับ ค่อยมาพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าทีมงานจะไปขอโชคขอลาภณศาลแห่งหนตำบลใด นะครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ